สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาดูความเคลื่อนไหวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกันนะคะ ลงคลิปใหม่ชาวเน็ตอดใจไม่ไหวคอมเมนต์กันสนั่นไอจีเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามคู่นี้กันมาอย่างยาวนานก็คงจะส่งกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายอย่างรัวๆนะคะ แน่นอนสำหรับคู่รักพระนางนายณภัทรเสียงสมบูรณ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ หลังจากมีข่าวลือว่าทั้งสองคนนั้นเลิกลากันแล้ว ล่าสุดวันที่ 25 มิถุนายน สาวใบเฟิร์นก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ท่ามกลางข่าวลือความรักของเธอ โดยโพสต์คลิปในลุคสวยๆหลายลุคกันเลย เป็นการโปรโมทแบรนด์ที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นั่นเองค่ะ โดยในงานนี้แฟนๆก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย นอกจากแห่ชื่นชมในความสวยของเธอแล้ว ก็ยังให้กำลังใจในเรื่องราวของความรักครั้งนี้ด้วย เช่นชอบมากค่ะ ชอบทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ขอส่งกำลังใจให้คิดถึงคู่ทรูคู่แท็กขอให้เชื่อมต่อเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ขอส่งกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคำอวยพรของบรรดาแฟนคลับที่ชื่นชอบในตัวของใบเฟิร์นและนายณภัทรนั่นเองนะคะ เชื่อว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับคงจะรักคู่พระนางคู่นี้กันมากๆค่ะ โดยบอกว่าคิดถึงคู่ทรูดีแท็กขอให้เชื่อมต่อกันเหมือนเดิมนะคะ มาถึงประโยคนี้เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับเลยค่ะว่ารักคู่นี้มากแค่ไหน อย่างไรก็ดีเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะที่จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ แล้วก็หวังว่าทั้งคู่นั้นจะกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ